อย่างนั้น
สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะผมวันนี้นะครับกสิพาพี่น้องมาเบิงควายงามๆราคาดีเช่นเคยนะผม วันนี้พาพี่น้อง FC มาอยู่ที่คอกควายของแม่แก้วนะครับบ้านปออำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี วันนี้แม่เพิ่นมีควายงามมาเปิดอยู่หลายตัวนะครับบ่ว่าจะเป็นแม่พันธุ์ประกันท้องเนี่ยสาวน้อยสาวสวยก็มีนะผมเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับแม่เพิ่นว่าสิเปิดราคาอย่างเนี้ยนะครับ สวัสดีครับแม่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ฝนตกนะครับผม
ได้ไม่พอ
พายุเขาพอดี
<laughs>
นะครับแต่ว่าก็ได้มาแล้วก็เลยแบบถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่านะครับเพราะว่าแม่แก้วมี แบ่งปันไปให้พี่น้องอยู่หลายตัวเลย นะครับทายในข้อกัน
ค่ะ
เอาตัวแรกก็เลยแม่เป็น
ค่ะ
อันนี้เป็นแม่พันธุ์ประกันทองเนาะ
ค่ะ ประกันท้อง
แม่พันธุ์ตัวนี้ไม่ซื้อป่ะเนี่ย
นี่ค่ะ แม่ดอกแก้วค่ะ
แม่ดอกแก้ว
ค่ะ
เล่าก่อขึ้นมากเลยแม่
เรากอก็มาจากไกลอยู่ค่ะ ควายงามเมี่ยงอุบลพุ่นล่ะค่ะ
สายอีสานเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับสูงไรเลยแม่
สูง146แต่ว่าเพิ่นว่า47ละแม่ประกันไว้146
ประกันไว้ที่146เลย
ค่ะ
นะครับผมท้องที่ไหนแม่ที่ว่าท้องเนี่ย
เพิ่นมาท้องที่สองว่าซั่นม่าน
ท้องที่สองของนี่บอยแม่บิ๊กเบิร์ดนี่บอย
ค่ะพี่เพิ่นนั่นล่ะ
นี่เนาะคือตรวจท้องเรียบร้อยเนาะ
ค่ะสองเที่ยแล้ว <laughs> ค่ะ
อันตราซาวด์เรียบร้อยนะครับกำหนดคลอดก็คือตุลาปลายปีนี้
ค่ะ
นะครับผมใกล้สิอันนี้ครับเลี้ยงอีกไม่โดนตัวใหญ่แล้ว
ค่ะตัวใหญ่แล้ว
หมอว่าตัวใหญ่แล้วแม่
ตัวใหญ่แล้ว
นะครับกับพฤศจิกา นะครับผมโอ้ยนี่ครับที่ว่าใบผสมเพิ่น ตรวจท้องร้อยครับพี่น้องครับประกันท้อง100%เนาะ
ค่ะ
สูง146บวก
ค่ะ
ประกันท้องบิ๊กเบิร์ดนะครับผม
ค่ะ
เอาผู้ใดที่ว่าอยากได้แม่พันธุ์โครงสร้างใหญ่ๆ นะครับไปรุ่นลูกของบิ๊กเบิร์ดในท้อง
ค่ะ
ที่เห็นเด่นๆเพิ่นก็สูงยาวพี่น้องครับนี่ ครับสูงยาวหน้าตาหน้าเขาเพิ่นบ่มีตำหนิเนาะแม่เนาะ
บ่ค่ะเชียงเชียง
อ่ะเราคอยเบิ่งรายละเอียดกันในคอก
ค่ะ
นะครับผมอัตลักษณ์นะครับอกบักพร้าวเล็บดี นะครับอกบักพร้าวใหญ่ดี นี่ครับเบิ้ง ลำตัวเพิ่นเบิ้ง อ่างเพิ่นกกหางพุ่มหางนมสีเต้านั่นแม่เนาะ
ค่ะนุ่นสีเศร้า
นะครับอาจจะรายละเอียดเดี๋ยวค่อยๆเบิ้งเอานะเพราะอยู่ในคอก นี่ครับนมเริ่มไข่แล้วนะครับนมไข่แล้วสีเต้าสวยๆเลย เบิ้งจีบเล็บจีบหยังเพิ่น
ฝนตก
เล็บน้อยกอดเขาได้ดี
ค่ะ
ผู้ใดว่าอยากได้แม่พันธุ์ตัวนี้นะครับผมแม่ดอกแก้วสูง146บวก ประกันทองบิ๊กเบิร์ดนะครับผม สิเปิดไลน์ได้แม่
เปิด19,500ละ ค่ะ
195,000ราคานี่ต่อรองกันอีก
ได้อีกอยู่ค่ะ
อ่ะพี่น้องครับผู้ใดว่าอยากได้แม่พันธุ์โครงสร้างดี สูงนะครับผมเราทองก็คือบิ๊กเบิร์ด
ค่ะประกันท้อง
นี่ครับรับรองว่ารุ่นลูกนี่ ราคานี่ไปไกลแน่นอน
<laughs>
195,000นะแม่เนาะ
ค่ะ
บอกเบอร์พี่น้องได้แม่
061-454-1518 ค่ะ
ของแม่แก้วลองจูง ย่างไปข้างคุณแม่เดี๋ยวจูงไปทั้งคุณเดี๋ยวผมพี่น้องเบิ้ง
มาหลามา มาหลามาหลามา
ไล่รอบกันอีกทีนึงเดี๋ยวผมค่อยๆไล่ให้พี่น้องเบิ้ง
มึงคน มาหลามา
นี่ครับเบิ้งรอบกันนี่คือแม่พันธุ์สูง146พี่น้องครับ
ว่า ค่ะว่ามีตำหนิหรอกค่ะ
บ่มีตำหนิหยังประกันให้เนาะแม่เนาะประกันทอง 100%
หู ค่ะหูก็หูค่ะกันทอง
ผู้ใดว่าอยากได้ไปรุ่นลูกบิ๊กเบิร์ด195,000ต่อรองราคาได้เดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม เอาพี่น้องครับมาเบิ้งนะครับตัวที่สองกัน เป็นอีกแม่พันธุ์ตัวหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
อันนี้แม่ยังแม่
แม่กวางค่ะ
แม่กวางเนาะ นะครับผมแม่กวางเนี่ยเล่าก่อนมากเลยแม่
อันกล้วยปานสุรินทร์ว่าซั่นล่ะ
สายป่านสุรินทร์
อ๋อ
สูงที่
ประกันไว้140
140
อุ้ยเขาคุณแม่
ในท้องเนี่ยผสมตามนี่เนาะใบเนาะ
ค่ะผสมเชงแล้วค่ะ
ผสมจริงเจ้าเข่งนะครับตั้งแต่วันที่2ผ่านมารอบนึงพอดีตอนนี้แม่
แต่ว่าพระท่านได้เศร้าได้ล่ะ
นิ่งอยู่เนาะอาการ
นิ่งอยู่ค่ะนิ่งอยู่
ผ่านรอบนึงแล้วผสมจริงเจ้าเข่งนะครับ อยู่ที่ว่าอยู่หนองบัวซอครับ ควายงามหนองบัวซอ มาเบิ่งความงามของแม่กวางกันไอ้ในท้องนี่แม่
ท้องที่สองมาสั่นเป็นว่า
ท้องที่สองมาเบิ่งความงามของแม่กวางกันครับพี่ในดินกันลำตัวยาวนะแม่เนาะ
มีแต้มมีหยังดี
ยาวเหยียดพี่น้องครับมาเบิ่งตัวจริงกันเราก็ได้นะครับผมเพื่อรายละเอียดในคอกนะครับอาจจะไม่ชัดเจน เพราะว่าฝนก็ตกแห้งเสียเหลือเกินแม่จุงมาแม่หิวยาวะ
ไม่อยากมากิน เดี๋ยวอยากกินอ่ะ
ไอ้พี่น้องเบิ่งรอบๆมันก่อน บ่มีตำหนินะแม่เนาะ
บ่ค่ะว่านี่ตำหนิ
เล็บดีนะครับเล็บดีเล็บ นะเบิ่งเอานะครับนม กกหางพุ่มหางนมสีเต่ามีรอยดูดชัดเจน
ค่ะ
แล้วผมเบิ่งหน้าตาหน้าเขาเพิ่น
เบื้องหน้าเพิ่นนั่นล่ะ หน้าแต้มดีดอก
หน้าตาหน้าเขาหน้าสวย
ไปไหนแล้ว
นะครับค่อยๆปล่อยแม่ <laughs> อยู่ในคอกนะครับนี่
มันบ่เป็นขอกมัน
<laughs> ครับ เบิ่งเอาเบิ่งรอบมันก่อน สำหรับแม่กวางนะผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปรุ่นลูกของเจ้าเข่งผ่านรอบแล้ว สูง140เปิดเวลาเนี่ยแม่
ฮะ ประกันไว้ก็ได้139แต่ว่าวัดมัน140ละ
อันนี้เปิดราคาอะไรไหมครับ
เปิดราคาก็ได้ละ10กับ5,000คือว่าได้ละ10นึงละ
105,000 105,000พี่น้องครับนี่ได้เป็นรุ่นลูกของเจ้าเข่งผ่านรอบแล้ว โอ้ลำตัวยาวดีพี่น้องครับมาเบิ้งตัวจริงกันเอา
ยาวตัวนี้
นะครับผมรายละเอียดอาจจะบ่ชัดเจนเหมือนใดนะเพราะว่าอยู่ในคอกให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงกันเอานะผมไม่ได้ฝนตกแห้งพร้อม105,000พี่น้องครับ
ค่ะ
ได้เป็นลูกๆของเจ้าเข่งเดี๋ยวมาเบิ่งตัวต่อไปกันนะผม มาเบิ่งตัวต่อไปกันนะผมเป็นสาวน้อยสาวสวย อันนี้ชื่อยังไงแม่
แตงกวาค่ะ
น้องแตงกวาเป็นลูกสาวของ
เก่าเจริญค่ะ
เก้าเจริญตามใบเนาะ
ค่ะ
นะครับตามใบในลูกสาวของเก้าเจริญไว้13 เดือน นี่ครับกำหนดคลอดพฤษภากับปี1 เดือน สูงหลายแล้วแม่
131แต่ว่าประกันไว้130ก็ได้
รับประกันไว้130นะครับผมสาวน้อยนะครับขวบปี1 เดือนนะครับแต่ว่าสูง130บวกแล้ว ควายวิ่งตรงนี้นะแม่เนาะ
บ่ค่ะ
เบื้องหน้าตาหนาเขาเพื่อนพี่น้องครับอัตลักษณ์ นะครับโอ้มะพร้าวใหญ่คอขาดีคอขาใหญ่เลย ง่วงนอนนะครับบรรยากาศฝนตก <laughs> ควายเพื่อนกับง่วง ลำตัวดีพี่น้องครับเบื้องเอานะครับนี่ เด่นๆก็คือเรื่องขาพี่น้องครับขาใหญ่ตัวนี้
ขาใหญ่ไง
ขาใหญ่ดี เอาเบื้องท่อนขาเพื่อน เนื้อหนังสีชมพูเล็บน้อยกอดเขาในพี่น้องครับนี่เบื้องเอา ข้างไรด้านหลัง เป็นสีเหล้าสวยนะแม่เนาะ
ค่ะ
สีสวยเดี๋ยวผมไปเบื้อง ด้านเนียนก่อน เนี่ยเพิ่นสิรับแล้ว นะครับกล้ามเนื้อดีพี่น้องครับกล้ามเนื้อดี อ่ะแม่จูงไปพุ่นแม่จูงไปให้ผมเบื้องท้ายให้ผมเบื้องท้ายจูงหมุนไปพุ่น จูงหมุนไปเลย
โอ้เสียกินยังใต้
เนี่ยกกหางพุ่มหางนมซีเต้า เป็นเต่าไปเลี้ยงครับตัวเนี้ยเบื้องเอาโครงสร้างเพิ่น เนี่ยครับกระดูกใหญ่ เนี่ยครับอัตลักษณ์มีนะครับผม ตัวนี้เปิดลายได้แม่
เปิด85ล่ะ
85,000ราคานี่ต่อได้ที่เขา
ได้ที่เก่า
เอาไปแต่เลี้ยงครับพี่น้องครับนี่85,000เพราะว่าเพิ่นโครงสร้างมันมาดีแล้วสูง130บวก นะครับขาใหญ่ อ้างดีนะเพิ่งเอา
ตื่นฝน
แข้งขาผมมักแต่ขาเพิ่นเนี่ยขาใหญ่ดี เนี่ยเป็นดอกไปเลี้ยงนะ85,000ราคานี่ต่อรองราคาได้ เดี๋ยวไปเบิ้งอีกตัวต่อไปกันนะครับนี่อยู่นครนั่นนะครับผม มาเบิ้งนะครับอีกสองสาวนะครับเอาสาวตัวนี้ก้อนเนต นี่ซื้อไปไหมแม่
นี่ค่ะ
น้
น้องขนุนค่ะ
องขนุนเป็นลูกสาวของ
ค่ะ ของ
เบิ่มพันล้านเนาะ
เบิ่มค่ะของเบิ่มพันล้าน
นี่ครับใบของเพิ่น กำหนดคลอดนะครับเมษากับปี2 เดือน
ค่ะ
สูงอะไรกันแม่
สูง125
125ประกันเลยเนาะ
ประกันไว้
นะครับสูง125นะลูกสาวเบิ่มพันล้านปี2 เดือน มาเบิ้งหน้าตาโค้นเขาเพิ่นโค้นเขาใหญ่ดีพี่น้องครับ
ใหญ่ดี
หน้าโหนกดีเขาเปิดอกบักเท้าแข้งขาดี สีสวยครับนี่อ่างไงพร้อมจูงไหมแม่หมุนไปเลยเดี๋ยวผมให้พี่น้องเบิ้ง เนี่ยครับอ่างไง เนี่ยครับเนื้อหนังดีเลยอ่างไงดี โคนหางไงนมซีเต้า เนี่ยครับผมสวยครับตัวนี้ เบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งเล็บเพิ่นนะ ให้พี่น้องไล่รอบๆกัน
อ่างไงตรงนี้
ฝนก็ตกแห้งนะครับเสียงอาจจะเบาเนี่ย นะครับผม สวยครับตัวนี้หัวโหนกนุ่นดิ ผู้ใดว่าอยากได้ลูกสาวเบิ่มตัวนี้ ไปเลี้ยงแม่เปิดเวลาในแม่
เปิดไว้75
75,000
โอ้75,000
เอาไปเปลี่ยนเอาไปเลี้ยงพี่น้องครับ 75,000นะต่อรองอะไรอีกเอา ประกันตำหนิทุกอย่างนะแม่เนาะ
เออ
ไม่มีตำหนินะผม 75,000ต่อรองราคาได้ นะครับเดี๋ยวมาเบิ้งตัวสุดท้ายเลยนะว่าที่เป็นเผือกสาวตัวนี้นะผมพี่น้องครับมาเบิ้งครับตัวสุดท้ายกันเป็นเผือกสาวน้อย นี่ซื้อมาเลยแม่
นี่ค่ะน้องไฟค่ะน้องไฟ
น้องฝ้ายเป็นลูกสาวของแก้วฝ้ายเนาะ
ค่ะ
ตามใบของเพื่อน กำหนดข้อ20 สิงหานะครับผมควาย10 เดือน นะครับสูงไรนะแม่
สูง122
122นะครับเป็นควายน้อย10 เดือนนะสูง122ลูกสาวแก้วฟ้าตัวนี้
เอาไปเดินล่าง
มาเบิ้งความงามของเพิ่นหน้าตานาเขา นะครับเบิ้งหน้าตานาเขาเพิ่นก้อนเบิ้งอ่างเพิ่น เนี่ยเชื่องครับเชื่องขวัญดี อ่างดี
หอยว่าเดินล่าง <laughs> ฝนตก
ไม่ <laughs> ต้องล่างเลยแม่ เมื่อนี้ฝนตกนะครับไทยบรรยากาศธรรมชาติพี่น้องเห็นเลย นะเพื่อพี่น้องเห็นแล้วอยากไปพัฒนาต่อลูกสาวแก้วฟ้าตัวนี้นะผม ขวัญดีเป็นเผือกไฟนะครับ หางสวย นะครับนมสีเต่างาม น้องฝ่ายลูกสาวแก้วฟ้า10 เดือนสูง122เปิดไม่ไรในแม่
เปิด65ละ
65,000
65,000
ราคานี่ก็ตอนนี้เรา
ตอนไหนที่เก่าหรอ
บอกเบอร์พี่น้องอีกรอบนึงแม่
061-454-1518ค่ะ
ของแม่แก้วบ้านปอกุมภวาปี
ค่ะ
แต่เมื่อนี้ฝนตกพี่น้องครับตกแห้งพร้อม
ฝนตก เดี๋ยวทายในคอกเอา
ครับแต่ว่าก็ได้มาแล้วก็ได้พายพี่น้องเบิ้งด้วยแม่เนาะ
ค่ะ
ผู้ใดว่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่พันธุ์ใหญ่สูง146ประกันท้อง 195,000นะครับแม่พันธุ์ที่ว่าสมเจ้าเข่งไว้105,000ลูกสาวก็จะเลื่อน85,000ลูกสาวเบิ้ม75,000แก้วฟ้า65,000
ค่ะ
เอามาเบิ้งมาเหมากันเอานะครับ มีอยู่หลายนะครับอยู่หลายเลยผมอยู่ขอก ได้มาแล้วก็ได้ทายพี่น้องได้เบิ้งนะแม่เนาะ
ค่ะฝนตก
ผู้ใดที่ว่าสนใจก็โทรหาแม่แก้วโดยตรงเลย
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีแต่สภาพพี่น้องเบิ้งมาชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ซองในชาติพ่อเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ